จะมาเล่นแมปเก้าเก้า Day กันนะครับ กับบักอาว เย้ ยิปปี
ใครแพ้โดนลง้โทษนะ ใครตายโดนลงโทษ
ไม่ เออใครตายโดนลงโทษ ลงโทษหนักเลยต้องสร้างห้องคุกด้วย บักอาวมานี่
ไป
เล่นสองคนนะ ไป มาเข้ามาเร็ว เก้าเก้าคืน
ตีก่อน
โอ้โห ช่วยเด็กๆน้อย ช่วยเด็ก เออ เราต้องไปช่วยเด็กนะ ไปบักอามทำ
อุ้ยอีกา อีกา
ไหน
ตกใจนกคอแมว
ผมขอไปจัดการอีกาก่อนนะทุกคน รอสักพัก เฮ้ย กลับมาแล้วทุกคน เฮ้ย
มาไปกระตันตัดไม้ก็ตัดไม้ข้างๆบ้าน
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเก็บฟักทองให้นะ
โอเค โอเค
ฟักทองมันดีกว่า ไอ้พวกเนื้อนี่อีก <coughs> ไปเรามากินผักกัน
ตอนนี้เร่งด่วนเลย เพราะอีกไม่นานก็ใกล้เวลา
ยังยังไม่มืดเลยยังไม่รู้เวลาเลย เราจะตัดไม้ให้รัวๆเลยนะ ตัดไม้ยังไม่ใส่อันนั้นก่อน
ใช่
ยังไม่ใส่ใน <coughs> ในแคมป์แคมป์ไฟก่อน ตัดไม้มาเพื่ออัปเกรดของ เอามาตั้งไว้เฉย
ตั้งไว้ตรงนี้
ๆ อืม ส่วนผล ส่วนพืชผักเราจะตั้งไว้ตรงนี้ ฟอสฟอรัสขาว เสียดายตอนนั้น ก็ยังผม
แล้วจะใส่ต้นไม้ตอนไหนอะ
หืม
จะใส่ไม้ตอนไหนอะ
ใส่ไม้ตอนที่ถึงวันที่สอง
แล้วตอนคืนนะ
ตอนคืนก็ไม่ต้องใส่ เพราะกวางมันไม่ละออกล่า เพราะเรา เพราะเราเคยไปเล่นกับเพื่อนที่ เราเคยไปเล่นกับเพื่อนมาแล้ว เพื่อนคนอื่นแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป
แต่ว่ากวางกวางนะ
กวางก็ไม่ต้องกลัว เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาไม้ไปใส่นะ แล้วอัปเกรด
แบบกวางตาแดงอะกวางตาแดงอะ
เออ
มาเยอะไหม
เยอะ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 มาก ครับแผนที่แป๊บ
ตัดต้นไม้ข้างๆเดี๋ยวอย่าทางนี้ วันนี้ก็คือตัดต้นไม้รวดหมดเลยตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยรวดหมดเลย ให้หมดอะ เก็บแครอทด้วย เผื่อฟักทองหมด
โย้ย
จากนั้นก็
ใกล้ใกล้มืดแล้ว ใกล้ใกล้มืดแล้วไม่ต้องกลัว
วันนี้ว่าแล้ว
ไม่ต้องกลัว แค่ตัดไม้รอไว้เฉยๆ หยิบเก็บต้นกล้ามาด้วยนะ
อืม
แล้วการปลูกต้นไม้ของเราก็คือเราต้องหาทำเลที่ ดีๆหน่อย
อุ้ยฟักทองทำให้ทำให้เป็นแสงสว่างได้ด้วย
ข้างๆโขดหินนี่นะ ใกล้แสง เออ ลืมไปเราไม่มีแคมป์ไฟ
ทุกคนถือฟักทอง
นี่ไงไอ้กวางมันทำอะไรไม่ได้
ไหนอะ
ไอ้แวมไพร์ เห็นไหมมันต้องวาร์ปหนีอย่างเดียวเพราะว่า เรายังไม่เปิดแผนที่ เดี๋ยวเราต้องแยกกับต้นกล้าแล้วก็อันนั้นก่อนนะ ก็จะเอาต้นกล้ามากองไว้ตรงก้อนหินตรงนี้
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้ตรงนี้ โอเคไหม
อือฮึ
นี่คือแผนการ
พวกเรามีขวานคือสมุนทำอะไรไม่ได้เลย
ของ ของแม็กหลอนยาคนนี้ ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ นี่มัน
ตอนนี้เราขยายพื้นที่อยู่
ไม้
แค่ข้างบ้านเนี่ย
แล้วก็หยิบเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เราไม้มาแล้ว
ไปตัดไม้ต่อกันเร็ว เดี๋ยวเราต้อง
อุ้ยหมาป่าเกิด
โอ้มากกว่าละ
ไหนไหนบอกว่าไหนบอกว่านั่นไง
หมายถึงหมาป่าเว้ย สัตว์มันเกิดได้ เฮ้ย นี่เช้าแล้ว
กวางไปแล้ว
ที่เหลือก็คือ เอาไม้ใส่ วุ้ม
ไปเยอะๆเลย
ชึบ บุ้มบุ้มบุ้ม ก็เปิดแผนที่ วุ้ม ไม่ต้องกลัวแล้ว ทั้งนั้นเราก็ไปหาเหล็กมาหนึ่งอัน ฮือฮ่าฮ่าฮ่าอุยอา
เฮ้ยเมื่อกี้เราเจอ ศพเมื่อกี้เราเจอแบบตอนที่เราหยิบไม้ใช่ไหม เมื่อกี้ไม้อะมันกระเด็นเข้ามันกระเด็นเข้ากองไฟเลยอะ
ใช่เหรอ
จริง ต้องอัปเกรดก่อน อัปเกรด ใส่ไม้ให้หมดเลย
เดี๋ยว โอ้หิวหิวหิวโอ้ my god กินอาหารย่างบักอ้าว
ไม่เป็นไร เอาอิ่มอยู่แล้ว
อืม ครับ
ทานทานทาน อืมใส่ทานแล้ว อัปเกรดแล้วนะ
อะไรอะอัปเกรดอะไรอะ
ไฟพวกเนี้ย อุ้ย ดินแดนหิมะ
อือฮึเดี๋ยวค่อยไปตอนพร้อม ตอนนี้คือเราต้องตัดไม้เราต้องมีไม้เป็น เออไม่ได้ แต่งั้นเราเอาต้นไม้ต้นใหญ่ตรงนี้แล้วกัน
อือฮึ
หรือว่าหน้าป้ายเลยแล้วกันข้างๆป้าย
ตกต้นไม้ต้น
เฮ้ย เอาอันนี้ไม่ได้เอาอันนั้น โอเคปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้ว เอาอย่าลืมต้นกล้า
ต้นแก่โอเค
ไปไปหาเหล็ก เจอที่ตกปลาด้วย
นายเอาโต๊ะที่ตกปลามา
เฮ้ยเจอโลงศพ
สองอันเลย นายที่ตกปลามาสองอันเลย
เฮ้ยเพื่อนเราเจอโลงศพ
จริงเหรอมีอะไรบ้าง
เออมีมีเหล็ก มีหีบในนั้นด้วย เจอแบบสุสานไม่ใช่โลงศพหรอก แดนร้อนเราจะไปดูกันด้วย อุ้ยปืน ว้าว อย่าลืมนายมาที่สุสานด้วยนะเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ใกล้มืดแล้ว ก็นายจะมาเปิดหีบไหมล่ะ
นายเปิดหีบแล้วก็เอาของมาให้เราเลย
ไม่ เราเปิดหีบได้แค่อันเดียวนายต้องเปิด นี่ไม่ใช่บ้านคนตกปลาป่ะเนาะ ที่ไม่ใช่แล้วก็เจอบ้านที่มีหีบอีกแล้ว
อุ้ยอู้กลับบ้านกลับบ้านด่วน
ไม่ไม่เป็นไรอ่ะวันวันที่สองมันไม่ไล่หรอก
ไม่อะไรอ่ะ
อุ้ยไฟฉาย
เล่นมาเจอไฟฉาย
อือฮะ
แล้วเอาฟักทองไปวางข้างๆเพราะว่าฟักทองมีประโยชน์มากเพราะมันเรืองแสงใช่ไหม
อุ้ย
อยู่ที่ไกลๆฟักทองจะเลย
อาจจะคิดผิด
ก็จริงไงมันเรืองแสง
ไม่ใช่ไม่ใช่ พูดผิด คำนวณผิด กวางมันวิ่งมาแล้
ตอนนี้เราเริ่มอิ่มแล้ว
ว กวางวิ่งมาแล้ว
ตอนนี้อาหารพวกเราหมดแล้ว
ฟัก อ้าว ใช่เหรอ
ใช่
นี่โชคดีมีฟักทองอยู่หนึ่งอันกินก่อน
ไปกินจนหมดหลอดแล้ว
กินแค่อันเดียว
ทำไม
เต็มแล้ว
ตั้งแต่นั้นเท่านี้ก็กินหมดเลย
เรากินหมดทำไมอ่ะ ทำไมเราไม่เหลือไว้
ไม่กินแค่อันเดียวกินแค่อันเดียว นี่แล้วก็จะหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเช้านี้นายพาเราไปสู่ศาลหน่อย
ก็ดูแผนที่เอาสิ
เรานายว่าแล้ว
อืม
มัน มีที่หนึ่งที่เราไม่ต้องไปเป็นกล่อง ทำไมทำอะไรอะ
ดูสิ
ทำเตียงเหรอ
อืม ตัดต้นไม้เพิ่ม
พวกเราต้องทำฟาร์มด้วยตัวเองแล้วล่ะฟาร์ม
เอ๊ะ
ฟาร์มไม่ใช่แล้ว
นายไปหา
ไม่ใช่สุสาน
นาย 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 ไปสุสานเสร็จแล้ว นายหาอาหารด้วยนะ
อืม
เก็บอาหารพะมาด้วย อุ้ยเจอกระสุนปืน นี่
อุ้ยเราเจอถุง
ถุงเหรอ
ถุงขายได้สิบห้าอันเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ดีแล้วเก็บมาเก็บมา ของนายเลยนะเอาไปสิ เอ๊ะ อันนี้กบมา
จำที่ไหนก็ไม่รู้ เจอกบ
เจอกบอย่าไปอย่าอย่าไปห้าวกับมัน มัน มัน มันจัดการเราได้เลยนะ เจอหีบ ขอถุง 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 มาทุกคนมาเปิดกล่องกัน
เออเจอขวานใหม่ว่ะ
บักอาวได้ขวาน เอ๊ะคืออะไรวะ เฮ้ยถุง สวย
เราเจอเหล็กเยอะเลย
เก็บมาสิ
เก็บมาแล้ว ตอนนี้พวกเราตอนนี้เราไปตามล่าหาของนู่นนี่นั่นนะ
อืม เก็บ
อืม
อุ้ย อุ้ย
นั่นไงว่าแล้ววันนี้คืนนี้แน่นอน หมายถึงในชีวิตจริง
ไป เฮ้ย เจอฟักทองว่าสองอันเลย โอ้แล้วเจอหมาป่าอยู่กันเป็นคู่ด้วย
อุ้ยไฟฉาย เก็บ ไปดิโก้ไปเลย แล้วเดินทำซ่า ไม่มีอะไรเลยแต่เจอห้องน้ำ เจอห้องน้ำของคนไร้บ้าน อ้าวมีคนเปิดหีบไปแล้ว ก็จะเจอเจอที่ใส่ไม้มีเยอะเลย เจอเจอหีบ
อุ้ยที่เราได้มาส่วนใหญ่พวกที่ผมที่ผมได้มาส่วนใหญ่ก็เป็นเหล็กนะทุกคน
ตอนหีบโอ้ ตัดตัดตัด
อุ้ยสิบสองอันเลยอะ กินกัน
แคมไฟ อยู่ใกล้พอดีเลย พวกทุกคนเอาของมากองกัน
นี่เหรอคุณหิวนี่หิวแล้วเหรอ
นี่เราได้ทีวีด้วย ทีวี
อือฮะ จะตัดไม้ ทำลายป่า
ได้ถุงใหม่นะ
เฮ้ย cutscene cutscene ต้องช่วยเด็ก
นั่นไงว่าแล้ว
เช็คกระสุนตัวเองดิ เหลือแค่นี้ช่วยได้เหรอวะ เดี๋ยวก่อน
นี่เรามีขวานใหม่
ไปไปไปตัดไม้มาซะถ้ามีขวานใหม่ละ แต่อย่าไปไกลละ อย่าตัดตรงนั้น
โอเค
ตรงนั้นเราต้องเก็บไว้ มันยังไม่โตเสร็จเลย มันยังไม่โตเต็มที่เลย
เก็บเก็บ
เรายังต้องหาที่นำทางเด็ก
ตอนนี้
ต้องหาก่อนเด็กมันอยู่ตรงไหน
ลูกตอนมัน
ไดโนคิด ไดโนคิดเขานั่งอยู่ในป่า เขานั่งอยู่นั่งอยู่ในป่าแล้วมีกวางมาด้านหลัง แล้วกวางได้จับเขาไปไปขังไว้ในห้องประตูสีแดง
นี่เอาเกตแล้ว
เราต้องเราต้องหันไปฝั่งนู้น
เอาเกตแล้วเราเราเจอตั้งแล้ว
เอามาเอามา เอามา มา พรุ่งนี้ผมว่าผมจะไปช่วยไดโนคิด ตัดไม้แล้วก็เอามาใส่ในโต๊ะคราฟด้วยนะ มาจากไหนนี่
แต่ตั้งสี่ครั้งก็พอแล้ว
บ่าวนี่มาจากไหนนี่
เอาไปตามหาเด็กเราไปตัดไม้นะ
อือฮึ ตัด นาย นายตัดไม้มาสิบห้าอัน
โอเค
แล้วก็มาใส่ในโต๊ะ เอ้ย นายตัดมาเยอะๆเลยแล้วกัน
แล้วก็มาใส่
อ่า นาย นาย นายตัดตรงนั้นเลย นาย นายตัดตรงนี้ได้เลย
อ๋อเหรอ
ตรง ตรง ตรงที่เราให้ไม่ให้นายตัดอ่ะ มันโตเต็มวัยแล้ว วันนี้จะมีคนมาบุก ระวังด้วยล่ะ
อ่ะฮะ จะใช้ขวานตัดหน้ามัน
ด้านหลังเรา ไดโนคิดอยู่นั้น คงต้องใช้ นี่ไปด้วย ไป เจอกบ
แค่นี้ก่อนพอ
นี่ไงไดโนคิดอยู่นั้น อุ้ย มีกบ ไอ้ เจ้ากบ
อุ้ยไม้ถลุดถลุดออกมาเลย ปลุดปลุดออกมาเลย
อันนี้
เก็บไม้เป็นชาติแน่นอน
มาสิเจ้าหมา
มันจะเลี้ยงหมาเหรอ
ไม่ใช่ เฮ้ย โอ้ ตาย
นายทำอะไรอ่ะ
โดนกิน
โอ้
โอ้ย บะ
อุ้ย ไม่น่าเลย จะช่วยได้ไหมเนี่ย
ต้องต้องต้องใช้ bandage โอ้โหต้อง มีคนต้องโดนลงโทษแล้ว
อืมหวานเจี๊ยบ
บักเอาลูกจิต
อ่า เอามา
พี่เส้นฮีบฮีบไม่ต้องไปเปิดกล่องเผื่อเจอ
อุ้ยดูดิ
ต้อง
ดูมันดิ
เฮ้ยบักเอามา เฮ้ย โอ้โห นอนอยู่งี้เลย ไม่น่าเลย บักเอาอยู่ไหน
อยู่บนหลุมศพ
สุสาน
เอ้ยสุสาน
สุสานเหรอ โอเค
อ่า
อุ้ย บัก
ไรเฟิล
ไรเฟิล อุ้ย วันนี้แคมป์โดนโจมตีไม่เป็นไร
นายอยู่ไหนอะฉันจะไปหา
โอ้โห โอ้โห มากันเป็นลำนาวเลยหมาป่าแต่ละตัว รู้วันนี้แคมป์โดนโจมตี
เดี๋ยวเพื่อนตาย
บักอาวขึ้นไปแอบบนต้นไม้แล้ว
อืม
ผมก็หวังอย่างเดียวหวังให้บักอาวได้แบนเนต เอ้ยไม่น่าเลย อ้าวบักอาวมันช่วยชีวิตมันเอาผมมาแล้วเฮ้ยอะไรนี่บักอาว อ๋อมันจะลงโทษ
อ้า
เอ้ยบักอาวโรคจิต
โอเค
บักอาวไอ้โรคจิตเอาใส่เก็บไว้ในถุงเหมือนเดิมเลย บักอาวเอาใส่ไว้ในถุงกันเหมือนเดิมเลย อืม
ตอนแรกเขาไม่มีสองนัดว่ะ
เนี่ยมันไปมีไรเฟิลมาจาก มันไปเก็บไรเฟิลมา
อุ้ยเหล็กเจ้าจังวะ ยุบข้าว โอ้ my god
ห้ามหิวตายนะ
เอ้าไอเด็กนั่นไปทำอะไรตรงนั้น มันเกิดตรงนี้ดิ เก็บ โอ้ยไปอยู่นั้นได้อย่างไร มาอยู่นี่มา อยู่ในแคมป์ไป
โอ้ ถ้าบักอาทำตายนะจะโกรธมาก
โอ้ยไอ้ยา
ทุกคนบักอามันเจออันนั้นแล้วทุกคนบักอามันเจอโรงพยาบาลแล้ว
โอ้ยไม่ยอม my god
ตอนนี้บักอามันเหลือแค่มันจะไป เออ มันจะไปอันนั้นน่ะทุกคน จะไปเอาแบนเนจแล้วมาชุบชีวิตผม
ตอนนี้อยู่มาก
นี่ทุกคน
อยู่มาก
ขวานั่นน่ะตรงไปนั่นน่ะ
นั่นเรียกว่าแล้ว ตายแน่นอน แต่ว่านี้วิ่งเข้าไปเลยวิ่งขาไปเลย
เราต้องไม่ตายเราต้องไม่ตายเราต้องไม่ตาย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนตอนนี้ตอนนี้ตอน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 
เปิดปุ๊บเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
ชุบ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 เข้าไปชุบเข้าไปแอบแอบแอบ แอบในนี้แอบในนี้
ยิวยิวยิว
เชื่อแป๊บนึง
ยิวตายอยู่แล้ว ชุบก่อน
บักเอาบักเอามันไม่มีอาหารด้วย
อุ้ยไอ้หมู
เอ้ยชุบแล้ว
จ้าชุบแล้วชุบแล้ว
วิ่งกลับบ้านบักอาวิ่งกลับบ้านเดี๋ยวนี้วิ่งกลับบ้านบักอาวิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้าน
อ้า ตาย ไปกลับบ้าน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 
โอ้ยไม่นะ บักอ้าวไม่น่าเลย
หยิบช้างไปด้วย
ได้เดี๋ยวหยิบไป ปุ๊บวิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้านจุกกลับบ้านว้ายว้าย มาทุก
แม่โดนลงโทษ
ฮ่าฮ่าว่าบักอาวได้ลงโทษอะไรกับเราไว้โดนแน่
ลงโทษตรงที่เตะ
ทำให้บักอาโดนลงโทษจนขี้แตก บักอาลงโทษโดนลงโทษจนขี้แตกขี้แตนเลยกิน
เอ้า บักบักบัก
บักแพ้อะไรไม่มีบักเลย
เอ้าตัวเรา
ฮือฮือฮ่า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 
เรา
เนาะเราจะยังไม่ชุบชีวิตบักอาอ่ะนะ
เออ โอ้ย นอนแบบนี้ เบลแบนเน็ตที่นั้นไป
ฮะ
แบนเน็ตที่เราไปเมื่อกี้
<coughs> เสียใจด้วยนะ ที่นั่นน่ะ แบนเดดได้หมดแล้วมีแค่อันเดียว
แค่เดียวเหรอ
ใช่
อ้าวเอ้ย ปะโถย
เอ้าเฮ้ยอะไรไม่ได้จะวางพวกนี้สักหน่อย
ไปสร้างของไปของมีค่ามีค่า
อีอีนี่เนี่ย ปุ้ม นี่ก็คือ ปุ้ม
ใครวะ
นี่ก็คือ
เฮ้ยคนจ้องอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครอะ
ใครวะ ผมว่าบักอามันน่าจะหลอนไปเองอะ
เหมือนมีใครจะเดินเดินไปที่ไหนก็ไม่รู้ ว่าเราอยู่กันสองคนปะ
ใช่เราอยู่กันสองคนนะ
แล้วทำไมมีคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น
อ่าอันแน่อันแน่มั่วแล้วมั่วแล้ว
มันมีกระเป๋าเออ ตาตือตีตอตาตือ
กินก่อน เหมือนวันนี้จะมีคนเหมือนวันนี้จะมีคนมาบุกด้วยสิ
อุ้ยกองไฟ หิวอะหิวอะ หิวแล้วเรา เกิดมาต้องเอาข้าวมาให้เรากินด้วย
ฝันไปเถอะ
ไอ้ ตื่น นายเอานายเอาเราไปใส่ถุงนะ
<coughs> ฝันไปเถอะ
โอ้ยโอเคนะ
อย่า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  อุ๊ยเอ้ย มันจะฝ่า มันจะฟ้า มันจะผ่าใส่เราแต่มัน มันฟ้ามันจะผ่าใส่เราแต่มันผ่าไม่โดน ในเกมครับ ในเกม
โอ้ my god โอ้ my god ไฟจะหมดแล้ว
ไฟจะดับแล้ว บักเอาเตือน ไปหาของกินกินก่อน ไฟแคมป์ใกล้ดับ ไม่ต้องห่วง อ้าวฝนหยุดตกแล้วว่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้อง กรี๊ด ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น อยู่นิ่งๆไว้ เพียงแค่รอดูความหล่อเท่านั้น ไม่ใช่ เพียงแค่รอดูความสำเร็จอันอันอลังการของพี่ได้เลย ไป จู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 ปุ้ม เห็นไหม ชึบชึบ แล้วก็ไม่มีอาหารให้กิน นั่นไง นี่ไงเจอฟักทองแล้วทุกคน อาหารหลักยำยำยำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้มืดแล้ว
อย่าบอกว่า โอ้โหมันมาบุก
กวางแวมไพร์
ชึบ
กวางแวมไพร์มันจะมาตัวหน้าตัวตา
เฮ้ย
เข้ามาได้เฉย อัจฉริยะ
ป้อมป้อม อีกนั้นต้องโดนอีกนั้นอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใจเย็นครับลูกพี่ใจเย็นครับ ป้อมไม่ไม่สนแล้วลั่นลั่น ลั่นอย่างเดียวผมต้องลั่น อือหือแล้วไม่มีอาวุธดีๆด้วยไง อาวุธดีๆก็ไม่มีอยู่กับบักเอา จะสู้กับมันยังไงเนี่ย ผมต้องลั่นใจแล้วป๊อป ป้อม ผมต้องเสี่ยง เฮ้ย อือหือเกือบโดน เกือบได้ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว เกือบ
คืออะไร
เกือบตายไง อีกทีเดียวถ้ามันตีอีกทีเดียวนี่คือผมตายเลยนะทุกคน
โอ้ my god ไม่อยากเล่นแล้ว แค่ตาย
ยังไม่มีใครตาย
วันที่สิบหก
ป้อมต้องยิงละ
ไปเอาเราไปเฉย
ต้องยิงละป้อม ชุบลบลบลบปุ๊บชุบชุบ ต้องหลบแล้วต้องหลบแล้ว ต้องหลบแล้วโอ้โหสู้ไม่ไหว
ไปหมด
อันนี้สู้ไม่ไหวจริงๆทุกคน <coughs> เปิดทีมัน ที่บ้านเป็นยังไงมั่ง
ฮะ
ที่บ้านเป็นยังไงมั่ง
ไปหมด
ไฟดับหมดเลยเหรอ
เออ ยกเว้นเหลือเด็ก กับเราที่นอนแอบอยู่นี้
ก็เด็กต้องอยู่ไหม มันจะมามันจะมาเอาตัวเด็กไปปะเนี่ย
ไม่มันมันเด็กไม่ทำอะไรเลยไอ้พวกนั้นมันก็ไม่ทำอะไรเลย
ต้องยิงพลธนูมันก่อน โอ้มยิง โหลดโหลด ต้องรอ ตาย แล้วก็เหลือลูกน้องมัน เออ ตาย ยิง โป้ม เอาไหลมันนี่แหละ ขอแล้วกันนะ ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เราเจอกระสุนแล้ว กระสุน กระสุน ถึงจะทำให้เรารอด อือ โป้ม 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 ตาย วันนี้แหละจะตายแน่ บักอามันพิมพ์ six seven เหรอวะ นั่นไงว่าแล้ว ว่าอยู่ six seven อะไรยาวเฟื้อยเลย
ชุบเราหน่อย ชุบเราหน่อย
ไม่
อ้าวไฟจะหมด ชุบซะ ชุบ โอเคแล้ว
ฆ่ากระต่าย ฆ่ากระต่าย ชึบชึบชึบ ต้องได้อาหารมั่งดิ
โอเคนะพี่กา โอเคนะ
เออ ต้องได้อาหารมั่ง ต้องกินอาหาร อืม อืม
เออเมื่อไหร่จะชุบเนี่ยเอาใส่เอาเอาเราใส่ในกระเป๋าหน่อย
นั่นใครวะ เดินป้วนเปี้ยน
โอ้ กวางมากวางมากวางตาแดง กวางตาแดง
รู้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 เข้าเข้าแคมป์ก่อน อ้าวโห ไม่ทัน
โอ้ my god.